ครับ สวัสดีนะครับ ขอบคุณทุกท่าน ขอบคุณทุกการติดตามนะครับ ขอบคุณที่กดติดตามและเข้ามารับชมนะครับผม
รอรถนะครับตอนนี้ บรรยากาศรอรถมาแล้วรถมารับแล้วรถมาถึงแล้วครับผมโอเคไป
ครับ สวัสดีนะครับ วันนี้วันที่ 19 กันยายน 2563 นะครับผม ครับให้ดูบรรยากาศ วันที่เดินทางไปทำงานตอนเช้าฝนตกครับผม ครับก่อนจะดูคลิปเต็ม ผมจะอัฟเดทรายงานสถานการณ์โควิด-19 ในสิงคโปร์กันก่อนนะครับผม เรามาดูว่ายอดผู้ติดเชื้อ ทุกวันนี้เป็นยังไงบ้างครับเราจะเริ่มย้อนกลับไปที่รายละเอียดของเมื่อวานนะครับเพราะเมื่อวานยังไม่มีรายละเอียดที่ผู้ที่ได้ออกจากโรงพยาบาลครับผม สาธารณสุขสิงคโปร์เพิ่งอัฟเดทเมื่อช่วงกลางคืนที่ผ่านมาครับ รอบดึกเพราะมีแต่รายละเอียดเบื้องต้นที่อัฟเดทตอนกลางวันครับผมรายละเอียดสำหรับเมื่อวานนี้นะครับเมื่อวานนี้วันที่ 18 กันยายน 2563 ครับผม ตรวจพบผู้ติดเชื้อ รายใหม่ 11 รายนะครับเมื่อวาน 11 รายนี้มีเคสนำเข้า 1 รายครับ เคสนำเข้า 1 รายครับแล้วก็มีเคสชุมชน 1 รายนะครับ เคสชุมชน 1 รายนำเข้า 1 รายแล้วก็ในหอพักคนงาน 9 รายครับ ทั้งหมดก็ 11 นะครับสำหรับเมื่อวาน แล้วก็เมื่อวานนะครับได้รับการยืนยันรักษาหายออกจากโรงพยาบาล32 รายครับผม 32 รายได้รับการยืนยันรักษาหายออกจากโรงพยาบาลนะครับ แล้วก็รวมยอดผู้ที่ได้ออกจากโรงพยาบาลทั้งหมดก็อยู่ที่ 57,000 กับ 71 รายครับผม 57,071 รายนะครับ ที่ได้รับการรักษาหายออกจากโรงพยาบาลครับผม แล้วก็ยังคงอยู่ในโรงพยาบาลนะครับยังอยู่ 38 รายนะครับ 31 รายนี้ไม่มีในห้อง ICU นะครับแล้วก็ยังไม่ได้รวมเคสใหม่ของวันนี้ด้วยนะครับผม เราจะต่อกันได้ ยอดผู้ติดเชื้อ ในวันนี้นะครับวันที่ 19 ครับ ตรวจพบผู้ติดเชื้อรายใหม่ในวันที่ 19 กันยายน 2563 นะครับ ยอดผู้ติดเชื้อทั้งหมด 15 รายนะครับ 15 รายนี้ มีเคสนำเข้านะครับเป็นเคสนำเข้า 5 รายนะครับนำเข้า 5 รายแล้วก็เคสชุมชน 1 รายนะครับเคสชุมชน 1 รายนี้เป็นคนสิงคโปร์นะครับ และก็ที่เหลือเป็นเคสในหอพักคนงานครับหอพักคนงานก็ยังไม่ถึงเลข 2 หลักครับผมก็ยังคงที่อยู่ที่อย่างเมื่อวานครับเมื่อวานก็ 9 รายวันนี้ก็ 9 รายเหมือนกันครับผม 9 ในหอพักคนงาน 1 ในเคสชุมชน 5 ในเคส นำเข้าทั้งหมดก็ 15 รายครับผม สำหรับวันนี้นะครับ ก็มีแนวโน้มที่ดีขึ้นอยู่นะครับเพราะว่า หลายเดือนที่ผ่านมาครับ 4 5 6 เดือนที่ผ่านมามันยอดผู้ติดเชื้อเยอะมากๆนะครับมันไม่ได้ลดลงมาอย่างทุกวันนี้ครับผมก็เป็นแนวโน้มหน้าที่ดี คนงานก็ได้ออกทำงานกันเยอะแล้วนะครับ ที่เหลือตกค้างกันกักตัวกันก็ยังมีอยู่นะครับก็ยังมีอยู่ครับแต่ว่าก็คงจะน้อยแล้วครับได้ออกทำงานก็ส่วนมากครับ โอเคนะครับเรามาดูยอดผู้ติดเชื้อสะสมทั้งหมดในสิงคโปร์นะครับ เราอัฟเดทที่เมื่อวานอยู่ที่ 57,543 รายนะครับ สำหรับเมื่อวานและบวกเคสใหม่วันนี้ 15 รายครับเคสใหม่วันนี้ 15 รายนะครับ ก็เป็นยอดอยู่ที่ 57,558 รายครับผม 57,558 รายนะครับยอดผู้ติดเชื้อสะสมทั้งหมดในสิงคโปร์นะครับเริ่มแต่มีการระบาดโควิด-19 เข้ามาครับผม แล้วก็ ยอดที่ ได้รักษาหายนะครับได้รับการยืนยันรักษาหายออกจากโรงพยาบาลทั้งหมดก็อยู่ที่ 57,071 รายนะครับ และกรณีเสียชีวิตครับผมยังไม่มีรายงานผู้เสียชีวิตเพิ่มนะครับสำหรับยอดผู้เสียชีวิตก็คงที่อยู่ที่ 27 รายเท่าเดิมครับผม ครับรายละเอียดก็มีนะครับเท่านี้นะครับแล้วก็ไปดูคลิปที่ผมเดินทางออกไปทำงานตอนเช้าก่อนครับดู คลิปการเดินทางไปทำงานครับผมยากลำบากในวันที่ฝนตกครับตอนเช้าครับผมขอบคุณมากๆนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับผมขอบคุณมากๆนะครับสวัสดีครับผม
โอ้เช้าที่ฝนตกหนักออกไปทำงานยังไงล่ะทีนี้ ฝนตกหนักมากเลย ออกไปทำงานนะครับนี่ อุ้ย ได้เวลารถมาแล้วด้วย ใจ เวลารถมาแล้ว ทางเขากั้นไม่ให้ลงช่องสอง ให้มาลงช่องนี้ โอ้ ตกหนักอย่างนี้จะไปยังไงล่ะทีนี้ อุ้ย เอา ฝนตกหนักเลย อุ้ย กางร่มแป๊บ ร่มทำไมกางไม่ได้ ทำไมไม่กางวะร่ม กางร่มนะครับ อุ้ยไปยังไงเนี่ยเปียกแน่ๆ อุ้ย โอ้โห ไปอย่างนี้แหละ ไปอย่างนี้ โอ้ยถึงป้อมยาม รถมาแล้วหรือเปล่าก็ไม่รู้ตอนนี้ ลงมาไม่ได้เนาะ ถึงป้อมยามไม่ได้เดินอ้อม ไปตรงนั้นไม่ได้ ลงประตูสองไม่ได้ให้ลงบันไดหนึ่งลงบันไดหนึ่งให้ลงบันไดสองที่ปิดให้ อ้อมมาด้านไกลก็เลย โอ้ ถึงประตูป้อมยามแล้ว ถึงแล้ว โอ้ รอรถนะครับตอนนี้ บรรยากาศรอรถมาแล้วรถมารับแล้วรถมาถึงแล้วครับผมโอ้ไป
Wait, 这边，
ล็อก
我这边
โอ้จริง
Cannot see.
โอ้ I cannot see.
So slow.
Well, the trade supply stock ready.
Stock ready, but they very busy lah. Now want to pay someone also. That one I fight, fight, fight. I haven't. They say you caught people on the spot. Yeah, that one bullshit lah. You caught people, you on the spot, someone $20 come, right? You want to later like that lah, then no evidence, no paper, no nothing, and then people won't listen to you one.
I also buy outside, you also cash. Cash, oh, you go buy way. I say,
Yeah.
my boss buy, my friend buy. He say give receipt.
Yeah. No, you want to buy, you buy early morning.
Yeah.